อ้าวฮัลโหลสวัสดีครับทุกท่านเรากันอยู่กันในเกม Plant Zombie Hero นั่นเองหรือจะเรียกว่าคือพืชปะทะซอมบี้ฮีโร่นั่นเองซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวกับเกมพืชปะทะซอมบี้ ฮีโร่กัน เราจะมาเล่นกันดูซิว่ามันจะมีอะไรบ้างอะไรบ้างลองดู ใครเคยเล่นเกมเนี้ยเกมนี้เก่าที่สุดในโลกเกมนี้จะบอกว่าเกมนี้สนุกมากเลยแต่แต่ของตอนเด็กๆอ่ะอายุน่าจะยังไม่ถึงน่าจะ อ่าสิบแปดมั้งอายุสิบแปดสิบเจ็ดเออน่าจะอายุสิบเจ็ดอะพี่ก็เล่นเนี้ยเกมเนี้ยเคยเล่นอะพี่ก็เลิกเล่นไปก็ แล้วก็เลยมารีวิวเกมกับนี้กับพืชปะทะซอมบี้ฮีโร่กันว่า เกมนี้น่าเล่นเป็นไง ซึ่งจะบอกว่าเกมพืชปะทะซอมบี้เนี้ยคือมาเกมมาจากยุคเก้าสิบก่อนเกมมาย้อนเวลาต้น เกมเก่าตั้งแต่สิบปีก่อนเนี่ยเกมมันเป็นแบบแค่ธรรมดาโอ้ยไม่โทรศัพท์โทรศัพท์โอเคเราไม่ต้องไปเสียเวลาไปดูกันเลยดีกว่าไปลุยกันเลย let's go อ่า คุณ พี่จะขออธิบายหนึ่งว่าพืชกับซอมบี้จะอยู่ฝั่งไหนเล่นอันไหนก็ได้ฝั่งไหนก็ได้ก็แล้วแต่นะเดี๋ยว ขอเล่นฝั่งซอมบี้ก่อนแบ่งกันเล่นกันอ่ะ ตอนนี้พี่ก็เล่นอยู่เนี่ยพี่กำลังเล่นกระดาษด่านของ ของด่านที่สามในเรื่องของตัวตัวพืช ฝั่งพืชซอมบี้กันจะเดี๋ยวอธิบายแล้วกันไม่ต้องอธิบายมากเหนื่อย อ่าตอบเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยว อ่ะปุ๊บ ไปกันเลย อ่ะ อ่าเราเข้าในเรื่องนะเขาตู้เขาเจ้าพืชกับซอมบี้กำลังสู้กับเจ้าซอมบี้เอ้ยเจ้าพืชอยู่ซึ่งจะอยู่ฝั่งก็ ไปดูไปมันจะอธิบายมาก อธิบายมันเยอะมันไปมาก โอ้โห พี่เล่นในโทรศัพท์แนวตั้งอยู่นะก็เลยเดี๋ยวนี้ละอ่ะ อ่าเดี๋ยวเลือกขอเลือกก่อนแป๊บ โอเค อ่ะเสร็จแล้ว อือฮึ ขออธิบายนิดนึงว่า ซอมบี้จะจะเริ่มเริ่มวางตัวก่อนเราจะวางตัวไหนก็ได้วาง อย่างเช่นอ่ะเราจะมีสมองหนึ่งอันใช่ไหมอ่ะมีสมองหนึ่งอัน ก็คือวางต้องเสียค่าหนึ่งสมองคือ อ่ะเดี๋ยวอธิบายลงมาเลยแล้วกัน อ่า อันนี้มีความสามารถพิเศษของมันนะมีความสามารถส่วนตัวอ่ะถ้าไม่มีสมองก็กดค่าไป อ่าโอเคแล้วก็วางไปแต่นั่นแหละ จะขอบอกดีว่าฝั่งพืชเราจะสามารถวางอะไรก็ได้วางหมดเลย จะเช่นเออฟาร์มพืชอะฟาร์มพืชนะเดี๋ยวค่อยเอาไปอธิบายแล้วกันไม่ไม่เวลาจะพูดแบบนี้อ่ะ เริ่มเลย อ่ะ อ่าซอมบี้อ่าโอเค โอเคแล้วก็ ปริศนา <coughs> โอเคโอเคอ่ะ เราก็ต้อง อืมอ่ะ แล้วก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อ โอเควางไปก่อนโอเค อ่ะเรียบร้อย เอ้ยฟุตบอลเลยอ่ะเล่นอ่ะเรียบเลย อ่ะ อ๋อจริงด้วยส่วนปริศนาคือถ้าปริศนาคือเราจะต้องใช้เวทไอเนี้ยแบบว่าเหมือนเวทแต่ว่าต้องเสียสมองเหมือนกันนะไอเนี้ยเวทเนี้ย เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูแล้วกันอ่ะ เอออย่างเช่นอันนี้ อ่ะ ที่ว่าอันนี้ ว่าอันนี้โอเค หาดูนะ โอเค หาดูนะนี่คือเราเราจะใส่เวทเนี่ยเห็นไหมปริศนามันจะขึ้นมาแล้วปริศนาคุณคุณจะใช้ ใช้ item อาวุธแบบว่าเหมือนเวทอะเวทมนต์แล้วก็ใส่อะไรแบบนี้เลยเหมือนกับเวทมนต์นี่แหละ <laughs> จะบ้าแล้วอ่ะใส่เลยแล้วกันอ่ะโอเค draw card หนึ่งใบโอเค แล้วก็ต้องอ่าฮะเก็บไว้ก่อน เราต้องคิดแผนให้ดีนะคือมันจะไม่ใช่แบบว่าโจมตีโจมตีอย่างเดียวก็ต้องคิดคิดให้ดีด้วยว่ามัน ว่าโจมตี damage เท่าไหร่เลือดเท่าไหร่โอเคอ่ะ แล้วก็วางอ่ะโอเค ส่วนส่วนสีฟ้าคือจะเริ่มโจมตีไปเลยนะ ถ้าแต่แต่ตอนแรกมันจะเห็นชัดแจ๋วมากเลย นี่ส่วนสีเขียวสีเขียวคือโจมตีสีแดงคือ เอช พี นะคือจะเลื่อนจะมีเลื่อนมีเลือดกี่อัน ก็ตามจำนวนนะ โอเคแล้วก็ เก็บไว้โอเค ดอการ์ดหนึ่งใบ โอเค ได้มาละ อ่าส่วนโล่ คุณจะเห็นใช่ไหมมันจะมีโล่ขึ้นมาเนี่ยว่าถ้าคุณอะถึงครบหนึ่งครั้งมันจะจะต้องเสียหนึ่งครั้งคือจะเราจะใช้ได้หนึ่งครั้งเลยนะคือโล่ขึ้นจะมาเต็มเต็มตัว โอเค ใส่ โอเคโอ้โหได้ได้ของดีของดีด้วยอ่าไปเลย โอเค แต่ว่าฟาร์มพืชกับซอมบี้มันจะมีท่าไม้ตายเหมือนกันนะคือท่าไม้ตายใบ ท่าไม้ตายของส่วนตัวของตัวเองโอ้ยโอ้ยตาย อืมตีก่อนได้เปรียบ ไปเลย อือหือ เออ โอเค อ่าไปเลยไปเลยพวกรู้สมุนซอมบี้ของข้า <laughs> อืมโอ้ยกันไว้ทันเว้ยโอ้ยโอ้ no โอ้ยรถโจมตี ด้วย เห็นไหมมีการป้องกันมันตัวเองมันขึ้นมามาช่วยฮะแต่ว่าคือถ้ามันแบบว่าลดไปแล้วอะ คือแบบว่าถ้าเสียหนึ่งแล้วก็เราจะได้การ์ดเพิ่มแล้วคุณจะใช้ไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่แต่ว่ามันจะไม่เสียเลยนะไม่เสีย ใส่อาทิตย์กับสมอง อ่า เห็นไหมง่ายจะจ่าย easy โอเค yes โอเคอ่าฮะ โอ้ยใกล้ครบแล้วนี่ ส้มอ่ะต่อไปเขาฟังพืชบ้างอ่ะ เดี๋ยวจะอธิบายดี ฝั่งพืชด้วยอ่ะฝั่งพืชเดี๋ยวอธิบายไปด้วยแล้วกัน อันนี้แล้วกันตัวแรกก่อนน่าจะต้องสู้กับตัว เซฟแมน โอ้ อ๋อมันจะสร้างคุณ ใช้เป็นกองทัพ โอเค กีชาโดกับเซฟแมน ถ้าใครรู้ว่าฮีโร่เราจะแตกต่างอ่ะเดี๋ยวฟังพืชอ่ะเดี๋ยวอธิบายเลย อ่าโอเค ฮึบ ไม่ โอ้ยการดีๆไม่มีเลย โอ้ดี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  โอเค ข้ามไปก่อน เราไม่มีตัว ฮะ เมื่อกี้คุณยังไม่ทันใช่ไหมเดี๋ยวเอามาอีกรอบเดี๋ยว ไอตัวนี้ก่อนแล้วกัน เห็นไหม คุณจะเสียอาทิตย์ เมื่อกี้ตอนแรกมันจะมาเต็มหมดเลยว่าคุณจะใช้ไหม กับอันนั่นไหมแต่ว่าถ้าคุณมีสองเมื่อกี้ มันจะ มีแต่ว่าสองกับสามใส่ไม่ได้นะคือว่าต้องให้ถึงสามก่อนเห็นปะมันจะขึ้นไปดีเลยโอเค อ่ะ ต่อเลย อืม <laughs> เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะนี่ก็เลยโอเค ใช่ค่ะอีกรอบ โอเค โอ้โห โอ๊ป โอเค ดีไป โอ้ my โอ้ my โอเค โอ้ ซอมบี้มีโล่โล่แบบร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้เจ็บป้องกันได้โอเคอืม อืมใช่แข็งไป เดี๋ยวเพิ่มโจมตีกับฟื้นฟูเพิ่มอีกเยี่ยมโอเค แล้วอืม ตรงนี้โอเค เฮ้ยโอ้โหฉลาดจริง ซับแซดแมน ครับ โอ้โห อืมแข็งไป <laughs> โอ้ต่อไฟมาแล้ว ต่อไฟมาแล้ว อ่าฮะ เอานี่ก่อน โอ้แปด ระเบิด โอ้นี่ไป เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ อีกแล้วเลย จืดจืดจืด อืมเอ่อ เพิ่มโจมตีโอเค เฮ้ย ไปแล้วต่อ ดูเหมือนต้องใช้จริงๆแล้วล่ะ อ๋ออันนี้อะไรลืมดูอันนี้อ๋อน่าจะเป็น ใช่แล้วน่าจะเกี่ยวกับพืชโอเคเดี๋ยว โอเค เอ้ยทำอะไรสักอย่างนี่แหละแต่อ่านไม่ออกนะขออภัยด้วยแบบอ่านไม่ภาษาอังกฤษไม่เป็น อ๋อ เข้าใจแล้วคือเราใส่มันจะเพิ่ม อ๋อเป็นพวกฝั่งพืชอ๋อคือจะเป็นท่ากับเขียวท่านะเดี๋ยวอธิบายใหม่อีกที อีกแหละ อืมจบแล้ว เรียบร้อย easy กรีชอโดชนะ อ่าได้เวลาถึงเรียกฮีโร่ซอมบี้วายร้ายมามา ได้เวลาแล้วไปเลย อ่าโอเคได้เวลาแล้ว อ้าวไหนดีวะ แต่ว่าประเภทสัตว์คือประเภทสัตว์ สีฟ้า สีฟ้านี่คือประเภทสัตว์นี่คือจะเป็นเนี้ยดูข้างล่างนี่คือฮีโร่ประเภทสัตว์ไอ้ไอเนี้ยจะโกง ส่วน อันนี้ประเภทระเบิดแบบว่าอะไรวะ ระเบิดแบบ เอออะไรสักอย่าง อันนี้สีดำสีดำสีดำคือเราเป็นแบบว่าใส่หน้ากากจอมโจรอะไรแบบเนี้ยเข้าใจปะ แบบว่าจอมโจรแบบขี้โกง ที่จะเลือกฝั่งนี้เพราะว่าพี่เพราะว่า เพราะว่ามวยปั้มแบบมีประเภทสัตว์กับ กลวยแล้ว แต่เรายังไม่มีคือกับประเภทระเบิดก็คือเราต้องเอาโจรกับระเบิด พี่ชอบตัวดีทำไมรู้ป่ะ โกง อ่าโอเค แล้วเขาเรื่องที่คัตซีนเห็นไหมว้า อ๋อ ไอ้พวกเด็กเวสนเอ้ย <laughs> สมบัติ โอเคป่ะ ซอมบี้จิ๋วไอ้ซอมบี้จิ๋วมีความสามารถพิเศษคือนะซอมบี้จิ๋วมันสามารถแยกร่างได้นะโคตรโกง แยกร่างได้ อ่ะเดี๋ยว อ่ะโอเค โอเคครบแล้ว อ่าแล้วก็ได้การ์ดแบบใหม่มา การ์ดแบบว่าเป็นพวกแก๊งพวกแก๊งเออว่ากระแทกระเบิดอะ เนี่ย ได้ทำแบบเป็นพวกแก๊งแบบกระเสียนดนตรีระเบิดเนี่ยอ่า มาเดี๋ยวลองเล่นตัวจิ๋วไว้ให้ดูดิว่ามันจะโหดขนาด เราขอมาดูการ์ด การ์ดก่อนดีๆก่อนดิ ตัวจิ๋วตัวจิ๋วอยู่ไหนอยู่ไหน ไหนวะ อ๋อ กดนี่ก็ได้อ้าวอยู่นี่กระปิบอกโถ่เอ้ย โอเคใส่ใส่ไปเลย โอเค อ๋อฮะโอเค เออไอ้นี่พี่ ส่วนไอ้ที่การนั้นยังไม่เคยเห็นอ่ะมันจะแบบว่าพี่ไปสุ่ม ไปสุ่มกาชาการ์ดมานี่แหละ อืม ใช่ ก็มีแหละโอเค เอาข้อนี้แล้วกัน ไป สลับมาอ่ะเดี๋ยวให้ดูตัวอย่างว่าไอ้บอสตัวเนี้ยมันทำอะไรได้อ่ะ บอสโกงนะ แต่ว่า ไอ้ที่คุณเห็นได้สามตัวคือ ฝั่งเพื่อนจะได้แค่สามตัวส่วนซอมบี้จะได้แค่สามตัวส่วนตัวอื่นอ่ะคุณต้องไปสุ่มกาชาไปซื้อเองนะ เนี่ยเดี๋ยวพี่ดูเนี่ย เนี่ยต้องไปซื้อเองนะเนี่ยซื้อสองกาชาเนี่ยแหละ ซื้อสอง ไม่ <laughs> ไหว เนี่ยดูอ่ะนี่ แค่นี้เลย โอ้ยอะไรวะ เอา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 ไปกัน ไฟฟ้าฉัน เอาอีกแล้ว Come on เอ้ย เออเนี่ยอ่ะดูเนี่ยเห็นปะ ก็ส่งกาชา เออเร็วๆหน่อยสิ เฮ้ย โอเคนี่ไง นี่เหรอ นี่ไงเห็นไหมนี่ไงนี่คือแซฟแมนที่เราเห็นใช่ไหมนี่คือถ้าคุณสุ่มเหมือนเนี่ย คือสุ่มทุกตัวแล้วก็แล้วก็จะได้ตัวฮีโร่มาเพิ่ม นี่แหละ คือต้องซื้อเองนะต้องไปซื้อเองตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบเพชร ถ้าคุณไปซื้อแล้วก็ซื้อไปเลยอ่ะเดี๋ยวพี่จะท้ายคลิปตอนสุดท้ายละ เดี๋ยวเล่นตอนจบเลย มาซอมบี้จิ๋วไปอ่ะ เจอพืชตัวใหม่มาแล้ว โรส โรสเหรอ โรสเหรอเดี๋ยวนะโรสน่าจะเป็นประเภทสายเวทนะ เป็นเป็นจอเวท เอาไหนดีกับดักเก็บไว้ นี่เก็บไว้โอเคพร้อมมา let's go เอ๊ะนั่นมัน ส่วนอ่าเฮ้ยน้ำ น้ำมันด้วยนะจะซอมบี้นี่มันเจ้ารถรถนี่มีเขาความสามเขาเป็นจอมเวทเป็นแม่มดด้วย แล้วเขานะมาสาบมาสาบสาบซอมบี้ให้กลายเป็นแพ้ธรรมดาได้นะ ระวังด้วยนะกันโอ้โห โอเคตายแน่ เอ๊ะความสาม ความสามารถคือจะโจมตีแต่ข้างบนโจมตีแต่ใส่ผู้เล่นโดยตรงอย่างเดียวนะ นี่แหละ ไป มันยังไม่ถึงเลยโชว์ให้ดูโอ้โหจะรีบไปไหนวะ เกลียดจริงๆเลย <laughs> การดีๆก็ไม่ได้เลยโอเคข้ามไปก่อน ให้มันโจมตีมา อืมวางกับดักโอเค โอเคอ่ะนี่แหละ เดี๋ยวนะอ่าเดี๋ยวดูก่อนอ๋ออันนี้คือติดพิษโอเคติดพิษ ประเภทโจรมันเป็นแบบแบบติดพิษนะ พวกกลุ่มพวกกลุ่มโจรอะเป็นแบบติดพิษอะโคตรโกง ต่อไปมา โอเค เฮ้ย พืชแครอทยักษ์ โอ้ อ้าวเรียบร้อยคือเราเรียบร้อยติดลงกับดัก ของพืชอะ อืม เราจะไม่ใส่โอเคไป เรียบร้อยนี่โคตรโกง โกงบอกบอกเลยโคตรโกง ไม่มีที่ติ โกงจัดๆ <laughs> ตายซะเจ้าพวกพืชของข้า เจ้าพวกพืชทั้งหลาย พืชสำเร็จ <laughs> อืมเออ ใช้เลย อ้อ เรียบร้อย น่าจะได้การนั่นแน่เลย อืม มีเลือดหนึ่งกับโจมตีหนึ่งโจมตีสี่โอเคแล้วก็เอา เออแล้วก็อ่ะใส่ให้หมดเลย ดูที่ดูจะมาจัดเต็มไหม จัดเต็มจริงด้วยป่ะ อ๋อ ฉลาดจริงๆ โอ้ยแข่งทั้งตัวทั้งเพื่อนเลย อ๋อเฮล เออ ไอตัวนี้โกงเพื่อนอ่ะโจมตีแล้วก็พิว ให้ ให้ผู้เล่นด้วยอ่ะ ขี้โกงจริงๆเลยเฮ้ย โอเค จะแช่แข็งอีกไหมโอ้โหแข็งเยอะไป อ่ะตัวนี้ออก เก็บไว้ใช้จำเป็น นี่ปล่อยอืมเนี่ย <laughs> ลงมาหมด ไปลุมสุ โอ้โหเพิ่มโจมตี ฮ่า พี่ขออธิบายนิดถ้าเห็นมันตั้งแต่ไอตัวเนี้ยตั้งแต่แรกคือมันไอเนี้ย โล่ตอนแรกมันขึ้นใช่ไหมส่วนพืชส่วนเราอ่ะจะได้เพิ่มป้องกันส่วนนี้จะลดเพื่อไม่ให้มันป้องกันง่ายขึ้น โอเคเปิดอ่ะไปเลย อืม เตรียมตัวตายซะเจ้าโรส เอาก้นไป <laughs> เฮ้ย โอ้โหแต่ว่าเออเออ เออยอมแพ้ก็ได้มั้งโอ้นี่อะไรอ่ะ What is แมวอ๋อประเภทสัตว์อ๋อฝั่งประเภทสัตว์โอเค ก็จบแล้วล่ะ อ่ะไปชาร์จด้วยน้องแมวเหมียวไปเลยน้องแมวนี่ไง <laughs> เย่จบแล้ว ฟูม เย่จบแล้ว อ่ะ เฮ้ยโอ้ เก็บ อ่า แล้วก็ อ่าจบ พอเอาละเราคงเพียงจบเพียงคลิปเท่านี้ก็ก็ถ้าคุณชอบเพียง กับเกม Plant vs Zombie Hero ก็คุณคุณชอบเพียงคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันบ๊ายบายครับบ๊ายบายบ๊ายบายจ้าบ๊ายบายบ๊ายบาย